ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมาต่อในช่วงนี้นะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากโซโซโนค่ะใครที่มีปัญหานี่หัวเราะแสดงว่าอยากได้ใช่ไหม
ครับ อยากผอมไง
เอ
เห็นน้องต่อแบบหุ่นดีแบบนี้โซโซโน่ตัวนี้เขาบอกว่ามีอะไรนะสาหร่าย
อ สาหร่ายสีน้ำตาลตัวนี้จะเข้าไปช่วยนะคะในเรื่องของใครที่ชอบกินแป้งชอบกินแป้งเยอะไหม
อ่า บล็อก burn หมดเลยปะ
อ่ะอันนี้ตัวนี้จัดไปเลยเพราะเขาช่วยได้เลยนะคะหรือว่าใครที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกับน้องต่อลูกชายของพี่ขวัญนี่เลยทีมงานเอาภาพขึ้น
อืม เอาภาพขึ้น
เห็นไหม
เรารู้จักน้องต่อตอนแบบว่าร่างอ้วนไงแต่พอผ่านไปแป๊บเดียวหูมาพร้อมพี่ขวัญที่มารายการเราอะ
โห เพราะว่าตัวนี้เขาใส่ L-Carnitine แล้วคือน้องต่อเนี่ยชอบมากเลยออกกำลังกายเยอะๆนะเพราะตัวนี้เนี่ยทำให้
เออ เออ
burn เหงื่อได้ดี
เยอะเลย เออแล้ว double ด้วยใช่ไหม
นะ double เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องต่อไม่ลดลงมาเยอะขนาดนี้หรอกคุณผู้ชม
วิ่งเหมือนอะไร
วิ่งเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนบินเลย
เดินเหมือนวิ่งเออ ทำไมอันนี้แม่เต๋าพูดบ่อย
เออแม่เต๋าพูดบ่อยนะคะ
อ่าวันนี้มากับโปรโมชั่นครับซื้อสามกล่องฟรีหนึ่งกล่องครับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทครับเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 นะฮะ
อ่า
โซโซโน่ใครอยากผอมก็ลองโทรไปเบอร์นี้พี่ขวัญรับสายเองนะแม่เต๋าบอกไม่มี
ต้องจัดต้องจัด
call center
ใช่ไม่มี
เพราะว่าคนที่ผลิตนี่จะได้ให้คำตอบกับคนที่สนใจอยากจะมีสุขภาพดีจริงๆนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะไปดูกันที่สาวมิวนิษฐาบ้างฉลองวันเกิดกับแก๊งเฟอร์บี้แต่ว่าเขาบอกเอ๊ะนี่มันงานวันเกิดหรือว่างานแต่งภาพรวมกันแน่
โอ้โหหวานแหววมาก
เพราะมันโอ้โหไปกันเป็นคู่หมดเลย
ค่ะ
คู่นั้นก็หน้าชิดใกล้คู่นั้นก็แขนประกบอู้น่ารักน่าชังนะเพราะว่าสาวมิวจัดงานวันเกิดนะฮะคล้ายวันเกิดวันที่
อ่า
ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสาวมิวก็ไปร่วมฉลองกับคุณสามีไฮโซเซนนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆในแก๊งเฟอร์บี้คุณแต้วก็ไปไฮโซปันนายก็ไปนะฮะคุณแมทพิรณีแบบคุณสงกรานต์รวมถึงคุณเต้ยนะครับคุณเต้ยจรินพรแล้วกลุ่มเพื่อนๆด้วยนะฮะ
ใช่แล้วอืม อืม
รับประทานอาหารญี่ปุ่นแบบโอ้โหโอมากาเสะนะร่วมกันโดยแบบอู้เชฟฝีมือดีมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเห็นความไม่รู้ละอาหารนะคือจืดไปเลยอะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะทำไมคู่แต่ละคู่มาหวาน
อันนี้โอมากาเสะใช่ไหม
อืม
นึกถึงไฮโซแชมป์กับคุณน้ำหวานเลยเพราะเขาชอบไปร้านนี้เออ
เออ เออไม่คนละอันเนี่ยคนละไฮโซกันนะเออแต่อันนี้เขาไปถึงแม้ว่าจะมี
<laughs>
moment แบบน่ารักนักเห็นหลายคู่นะที่แบบถ่ายรูปคู่กันลง
อ๋อ
story ด้วยกันแล้วก็อวยพรวันเกิดแล้วก็ตบท้ายด้วยการยกเค้กนำมาเซอร์ไพรส์มื้ออาหารกัน
อ๋อ เออ
ร้องเพลง Happy Birthday to you ให้กับสาวมิวด้วยพอถึงวันเกิดกันแบบอบอุ่นสุดๆไปเลยนะฮะแถมสาวๆแก๊งเฟอร์บี้ก็ยังมีรูปถ่ายเก๋ๆจากกล้องฟิล์มมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวให้ได้ติดตามชมกันแบบจุใจเพราะมีหลากหลายมุมมีทั้งของตัวเองมีทั้งของเพื่อนเอาว่าบรรยากาศที่ร้านนั้นก็คือคลับคลั่งไปด้วยความรักและของเพื่อนของเพื่อนก่อนนะความรักของเพื่อนที่มาอวยพรวันเกิดแล้วความรักของคู่ของเพื่อนเออที่อยู่ในนั้น
ค่ะ อ่ะ อือหือ ค่ะ อ่ะอ่ะ อ่า โอ้โห
ก็คือไม่มีใครยอมใครอ่ะ
เค้กว่าหวานแล้วนะ
เค้กก็หวานแหละ
แต่ในรูปเนี่ยโอ้โหยิ่งหวานแหววหวานแหววมดตอมเต็มไปหมดแล้วเนี่ยโอ้
เออ เออเค้กคือมดไม่กล้าขึ้นไปขึ้นที่ตัวคุณแทน
ค่ะ หวานกว่าไงหวานกว่า
หวานกว่าอ้าว Happy Birthday to you ด้วยนะครับ
ค่ะมากันที่คนนี้ค่ะกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วนะคะสำหรับคุณแม่สุด strong อีกท่านหนึ่งค่ะคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะล่าสุดเนี่ยเธอออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดเลยว่าบันทึกสุดท้ายจากแม่ติ๊กขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกเกิดขึ้นในวันนี้ติ๊กเนี่ยเห็นภาพคลิปวันนี้ทำให้ติ๊กกลั้นน้ำตาไม่อยู่ด้วยความรู้สึกสุขใจสัมผัสได้ว่าแววตาของลูกและรอยยิ้มของลูกมีความสุขมีความอบอุ่นมากขึ้นแววตาของลูกวันนี้ส่งให้กับป๊าป๊าด้วยแววตาสีหน้ามีความสุขและหัวเราะแบบมีความสุขออกมาจากข้างในจริงๆติ๊กขอชื่นชมพี่หนุ่มมากๆและขอบคุณที่ดูแลลูกดีมากปกติพี่หนุ่มเป็นหัวหน้าครอบครัวช่วงที่ผ่านมาทำงานแทบไม่มีวันหยุดแม้อยากจะเล่นกับลูกก็ยังไม่ได้เล่นแต่วันนี้ติ๊กภูมิใจและประทับใจและเข้าใจเห็นใจพี่หนุ่มเพราะติ๊กเพิ่งจะคิดได้ในอีกมุมหนึ่งว่าการนอนกกลูกที่เราเคยทำเนี่ยมันยากแต่ทุกวันนี้คือพี่หนุ่มเขาต้องทำเองไงเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ดูแลน้องวีจินะคะ
อืม ครับ
แล้วคือคุณติ๊กเขาบอกว่าต้องยอมรับนับถือใจพี่หนุ่มมากว่าพี่หนุ่มเนี่ยเจ๋งจริงๆถ้าเกิดว่าไม่รักลูกมากๆเนี่ยทำไม่ได้นะเราเป็นแม่เรายังอายเลยคิดว่าที่ผ่านมาตัวเองเป็นแม่ที่ดีแล้วแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เทียบกันไม่ได้เลยกับพี่หนุ่มทุกอย่างเราทำผิดถึงได้เจอลูกยากเพราะความเป็นพ่อก็ต้องปกป้องลูกให้ปลอดภัยเราต้องยอมรับและยอมใจพี่หนุ่มจริงๆวันนี้ติ๊กไม่ห่วงค่ะพร้อมสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ดูแลลูกแบบไม่เร่งรัดไม่ทวงสิทธิ์ความเป็นแม่เพื่อตัวเองได้ไปแก้ไขปรับปรุงตัวพัฒนาตัวเองไปในทางที่ถูกที่ควรนอกจากนี้เนี่ยพี่ติ๊กเขายังบอกอีกนะพี่โอมว่าพี่หนุ่มเนี่ยอนุญาตให้คุณติ๊กได้เจอลูกแล้ววันที่
ว่า
ยี่สิบหกนี้นะคะตอนสิบเอ็ดโมงเลยพี่ติ๊กเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมทำให้เชื่อใจว่าเป็นแม่พร้อมดูแลลูกได้ไหมเอาเป็นว่าให้กำลังใจคุณติ๊กกันนะคะ
เออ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  อืมอืม ถูก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการสูญเสียของพี่โรเบิร์ตสายควันไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงเข้าไปร่วมให้กำลังใจกับครอบครัวแล้วก็ไปร่วมงานศพด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คุณบอลเชิญยิ้มเองได้มีการไลฟ์อ่า Facebook เนี่ยนะครับไลฟ์สด Facebook เนี่ยขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานกันนะฮะแล้วก็มาช่วยงานศพคุณโรเบิร์ตสายควันจำนวนมากชื่อว่าพี่เบิร์ตมองเห็นบอลก็เผยว่าถามว่าเสียใจไหมก็คือโคตรเสียใจเลยคุณบอลบอกแบบนี้นะในไลฟ์สดบอกว่าแต่เราอ่อนแอไม่ได้ไง
อืม ค่ะ
ทำไมต้องมีดนตรีทำไมต้องมีร้องเพลงพี่เบิร์ดไม่อยากให้เราเครียดแม้เป็นงานผมก็จะเอาความบันเทิงเข้ามาเพราะว่าใครไปดูเนี่ยนะหลังสวดพระเสร็จจบปั๊บปี่พาทย์จบปุ๊บเนี่ยผมดูมาทุกคืนเลย
อืมอืม
จะมีการแสดงของศิลปินตลกมีศิลปินนักร้องคุณเบิ้ลปทุมราชตลกก็ปี้โชว์ทุกคณะไปหมดศิลปินตลกไปหมดคุณกุ้งสุธิราชโอ้ยไปทุกทุกค่ายอะ
อ๋อ อืม
ทุกค่ายไปหมดเลยไปร้องเพลงกันที่งานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหมือนเป็นการจัดคอนเสิร์ตแต่ไม่ได้มีเวทีอะไรนะคืออยู่ตรงบริเวณหน้างานหน้าโรงเลยแล้วก็มีคนไปร่วมงานกันเยอะด้วยคือทุกอย่างเนี่ยทุกกำลังใจเนี่ยมันคือมาจากตรงนี้ครอบครัวเห็นทุกคนมีความสุขก็คือมีความสุขจะได้ไม่เศร้าด้วยพี่บอลบอกว่าถ้าเรามัวไปร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยโหแขกที่มาก็มันก็เศร้าตามนะแต่ถ้าเราเศร้าได้วันสองวันที่เหลือเราก็ต้องสู้ต่อไปความเป็นจริงเนี่ยนะฮะก็จบไปส่วนดราม่าที่เรื่องของการเกี่ยมรดกต่างๆอันนั้นจบไปแล้วพูดกันหน้าโลงศพไปแล้วว่าทุกอย่างทรัพย์สินทั้งหมดของคุณโรเบิร์ตสายควันไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ตกเป็นของภรรยาและลูกโดยชอบธรรมทั้งหมดญาติก็ไม่ญาติก็โอเคทุกสิ่งอย่างไปแล้วก็ส่วนเรื่องของงานต่างๆเดี๋ยวช่วงของแต่ละคืนเนี่ยก็จะมีการอัปเดตแต่ละงานไปด้วยว่ามียังไงบ้างแต่ว่าแต่ละคืนคนไปร่วมงานเยอะมากโดยเฉพาะคืนที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตลกบรรดาตลกไปกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะคะจากเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของพี่น้องตลกนะคะถือว่าน่ารักมากๆเลยค่ะเอาละค่ะก่อนไปพักเบรกนะคะต้องขอขอบคุณทางด้านนี้เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากโซโซโน่ค่ะวันนี้ใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะจัดเลยกับโปรสุดคุ้มค่ะ
อืม ครับ โปรวันนี้ครับซื้อสามกล่องฟรีอีกหนึ่งกล่องครับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทครับเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 กับโซโซโนนั่นเองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะมาแล้วค่าย จี ดี เอช ค่ายนี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะ
ทำไมครับน้องจอย
เราโตเราโตมากับค่ายนี้ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
จี ดี เอส
ใช่ล่า
แต่เราโตมากับ จี ที เอสด้วย
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนชื่อเออ
จนเปลี่ยนมาสองชื่อแล้วเนี่ยเราก็ยังโตกันมากันอยู่
ใช่แล้วล่าสุดเนี่ยเขาได้สิทธิ์ทำหนังบุพเพสันนิวาสสองค่ะเอาละค่ะใครที่เป็นแฟนคลับตอนนี้เขาจะทำมาเป็นหนัง
สรุปเป็นหนังเหรอ เอาไม่เป็นละครแล้วเหรอ
โอ้ตอนแรกได้ยินว่าเป็นละครเนาะแต่ว่าล่าสุดเขาบอกจะเป็นหนัง
เอ้ยแต่ละครเป็นพรหมลิขิตมันไม่ได้เป็นบุพเพสันนิวาสสองนะมันชื่อเรื่องพรหมลิขิตละครน่ะ
อ่าอันก็แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็นภาคสองต่อเลยนะคะบุพเพสันนิวาสสองจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันสำหรับช่วงนี้พักก่อนค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะยังไงต้องรอดู ครับ